แจ่วบีพี่น้อง อืม พี่น้องฟังเสียง กรอบ อ่อน อื้อหือ สวัสดีครับพี่น้องสู่ขู่สุขคนครับมาพบกับขุนวาลพาแซ่บคือเก่าครับพี่น้องครับมาครับผมมาแซ่บๆนะขุนวาลคือเก่าครับมื้อนี้ซุปขนุนนะครับมื้อนี้ซุปปักมี่นะครับพี่น้องครับมื้อนี้ได้ เนื้อย่างนะครับมื้อนี้เป็นเนื้อ เนื้อติดมันนะครับมื้อนี้ได้เป็นเนื้อติดมันหรือเนื้อเสือนะพี่น้องครับ ย่างแบบเกรียมๆเหลืองๆเลยครับผมมาพร้อมแจ่วบีของผมพี่น้องครับ มื้อนี้ได้มะเขือนะครับ ได้มะเขือ ม่วง นะครับแล้วก็ได้ลิ้นฟ้านะครับมามาเกี่ยมพร้อมหั่นส่วนหนึ่งนะพี่น้องครับมาแซ่บๆกันครับผมนะครับมื้อนี้ได้เป็นข้าวเหนียวนะครับได้มาสิบบาทนะครับผม มาแซ่บๆนำผมว่าเลยพี่น้องครับ ขอบคุณนะครับพี่น้องสู่ขู่สู่คนนะครับที่คอยเข้ามา สนับสนุนนะครับคอยเข้ามากดไลค์คอมเมนต์ทักทายเสมอมานะครับขอบคุณพี่น้องสู่ขู่สู่คนครับผมไป แซ่บๆไปนำกันเลยพี่น้องนะครับ อ่ะข้าวเหนียวว่างมาตรงนี้ ใกล้ๆนี้ เจียวบีพี่น้อง อืม อืม ลิ้นฟ้าพี่น้อง คุยซุปบะหมี่รส อืม มันพี่น้อง อ่อนดีดี มาเด้อพี่น้องครับ แซ่บๆไปนำกันครับผม สุหม่องสุบอล พี่น้องฟังเสียง กรอบ อ่อน อื้อหือ อ่อนดีมาก หอม ลมพัดวีวีพี่น้องอยู่หลังห้อง ลมแห้ง คุยคำนี้แล้วพี่น้อง อืม คุยเกี๊ยวขมๆ คุยดินฟ้าพี่น้อง ดินฟ้าคุยพี่น้อง อื้อหือ อ่อนฮะ อื้อหือ เนื้อบ่เหนียวพี่น้อง กรุบแบบดีมากๆเลย น้อง อื้อหือ คุยใส่คำยังไงเลยพี่น้องครับ อืม แบบหั่นไหมกับไหม อืม อืม ขมอำลำ แซ่บพี่น้อง อื้อหือกรอบมาก